เคยไหมคะ ที่อยากจะให้ลูกๆหลานๆได้เติบโตในแบบที่เขาได้รู้จักโลกไปพร้อมๆกับการเรียนรู้ชีวิต วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง เราเลยอยากชวนทุกๆท่านมาใช้เวลาสั้นๆ แต่มีความหมายกับเด็กๆของเราค่ะ วันนี้เราพาเด็กๆมาออกแรง เดินลงไปเก็บผักกระเฉดในคลองธรรมชาติข้างๆหมู่บ้านกันค่ะ ได้ยินเสียงน้ำ ได้สัมผัสโคลน ได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าใกล้ๆตัว มันคือประสบการณ์ที่ไม่มีในห้องเรียนนะคะ แต่การกระทำเล็กๆเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าอาหารหนึ่งมื้อไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เราไม่ได้มาแค่เพื่อเก็บผัก แต่เป็นการสร้างความภูมิใจ สร้างความรัก และสร้างความร่วมมือที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเรากับธรรมชาติ กับคนในชุมชน กับคนในครอบครัวค่ะ วันนี้เรามาเก็บผักด้วยกัน ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักและช่วงเวลาที่มีความสุขของพวกเราค่ะ ผักกระเฉดเป็นพืชน้ำที่พบได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นคลองหนองน้ำ หรือริมบึง มีลำต้นกลวง ลอยน้ำได้ ใบเป็นใบประกอบแบบขนนก และใบก็จะหุบ เมื่อถูกสัมผัสหรือโดนแสงแดดจัดๆค่ะ ดอกมีสีเหลืองอ่อนและชอบแดดจัดนะคะ เติบโตได้ดีในน้ำตื้น หรือพื้นที่ชุ่มน้ำ สามารถขยายพันธุ์ได้เอง ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ปล่อยให้ลอยตามน้ำในธรรมชาติ ก็สามารถงอกรากและเจริญเติบโตได้ค่ะ ข้อดีของผักกระเฉดคือไม่ต้องปลูก ไม่ต้องดูแลมาก เพราะเกิดจากธรรมชาติ จึงไม่ต้องให้ปุ๋ยหรือสารเคมีใดๆ และยังสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ เป็นดั่งดัชนีชีวภาพ ที่บ่งบอกว่าแหล่งน้ำนั้นยังมีชีวิตและสุขภาพดีค่ะ ช่วยกันเก็บผักกระเฉดมาได้พอประมาณแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้าน เอาผักกระเฉดมาเด็ดกันนะคะ ผักกระเฉดที่เราได้มา เราจะต้องทำการรูดในส่วนของนมออก ซึ่งจะมีลักษณะเป็นฟองสีขาวๆ อยู่บริเวณลำต้นนะคะ รูดออกเสร็จแล้วก็เด็ดออกมาเป็นท่อนๆพอดีคำ เลือกเฉพาะอ่อนๆนะคะ เวลาทานจะได้ทานกันสะดวกสะดวก เด็ดเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำเอาไว้ เมื่อเด็ดจนหมด เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดประมาณ 2-3 น้ำ เพื่อล้างเอาเศษต่างๆออกให้หมดค่ะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ราดน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วเรามาเตรียมแกงส้มกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะใช้เป็นปลาทูนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ประมาณ 1-2 น้ำ แล้วแต่สะดวก จากนั้นก็เอาขึ้นมาพักเอาไว้บนภาชนะที่มีรูนะคะ ล้างปลาเสร็จแล้วก็อย่าลืมราดน้ำผ่านอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำปลาที่ได้มาต้มกันค่ะ ใส่ลงไปในน้ำที่เดือดจัดแบบนี้นะคะ รอจนกว่าปลาจะสุกดีค่ะ ระหว่างรอเราจะไปขุดในส่วนของกระชาย เพื่อนำมาทำแกงส้มกันนี้กันนะคะ กระชายสามารถขึ้นได้ทุกที่เลยค่ะ เพียงแค่เรานำแง่งของกระชายไปฝังเอาไว้ในดิน เมื่อเวลาผ่านไปก็จะค่อยๆเติบโต และออกเป็นกระชายให้เรากิน วนอยู่แบบนี้ไม่รู้จบเลยค่ะ นำกระชายที่ขุดมาเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จนไม่มีเศษดินหรือเศษทราย ติดอยู่ที่รากกระชายแล้ว จากนั้นจึงจะนำมาหั่นเป็นท่อนๆ กำลังดีแบบนี้ เพื่อเอาไปเข้าเครื่องปั่น ปั่นพร้อมกับหัวหอม และพริก นอกจากนั้นเราก็จะใส่เกลือ กะปิ และน้ำเปล่าลงไปในโถปั่นด้วย จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันเลยค่ะ ได้เครื่องแกงส้มแล้วนะคะ ปลาที่เราต้มเอาไว้ก็สุกเรียบร้อยแล้วด้วย เราไปตักปลาขึ้นจากหม้อกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่เราได้ปลามาแล้ว เราก็จะตั้งพักเอาไว้ให้เย็นสักครู่นะคะ เพราะขั้นตอนต่อมาเราจะมาแกะปลากันค่ะ เมื่อปลาเริ่มเย็นดีแล้ว เราก็จะค่อยๆแกะเนื้อปลาออกมาจากก้างแบบนี้นะคะ พยายามเอาก้างออกจากปลาให้หมด เราจะได้ทานกันได้อย่างสบายใจค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงแกงส้มนะคะ นำเครื่องแกงที่ปั่นเอาไว้มาใส่ในหม้อได้เลยค่ะ ไม่ได้ทานแกงส้มผักกระเฉดมาหลายอาทิตย์แล้ว วันนี้ขอจัดหม้อเบอร์ 45 จุกๆไปเลย นอกจากเครื่องแกงที่ปั่นมาแล้ว เราก็จะเติมในส่วนของน้ำมะขามเปียก ซอสปรุงรส และน้ำตาลทรายแดงลงไปในหม้อ คนผสมให้เข้ากัน เพิ่มความหวานนัวด้วยน้ำตาลมะพร้าว เสร็จแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของเนื้อปลาลงไปในหม้อค่ะ คนผสมให้เข้ากันดีแล้วปล่อยให้เดือดจัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันค่ะ เวลาทานเราก็จะนำผักกระเฉดสดๆมาใส่ในถ้วย แล้วราดด้วยน้ำแกงส้มที่เดือดจัดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูแกงส้มผักกระเฉดของเรา นอกจากเมนูแกงส้มผักกระเฉด วันนี้เรายังมีลาบเพกา ข้าวเหนียวทุเรียน ต้มปลา แล้วก็ยังมีผักไร้สารภายในสวน ทานคู่กับน้ำพริกกะปิอร่อยๆด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ กับเมนูในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ